น้ำหอยเชอรี่แหน่ น้ำหมักอิหยังแหน่ล่ะ
ครับ ตัวนี้จะใส่แต่น้ำหมัก
น้ำหมัก แม่น เทิงฉีดเทิง
ทั้งฉีดทั้งราด
ราด เทิงกินเทิงอาบนั่นล่ะคันแม่นผู้หยิบ
ครับ สิบ่ใส่เคมี
บ่ใช้เลย
ครับอืมทดลองแบบ
อ่าฉีดยา
แปลงนี้ใส่ปุ๋ย
อ่า
ฉีดยาเล่นระบบเคมีเนาะ
แม่น ระบบเคมีเต็มร้อย
ครับ โอ้ใบใบเพิ่นเริ่มกูดเนาะพ่อเนาะ
แม่น ขูด
ครับ
นี่นี่นี่ก็เป็นไวรัสนี่
ใบกูดใบจังเขา
อ่า ตัวนี้ไวรัสอีก
เป็นไวรัสนะครับพี่น้องเนี่ย
อ่า
เริ่มเป็นไวรัสแต่ว่าพอเราจะเฮ็ดอยู่
ยาหยังก็ช่าง
ครับมาเบิ่งตัวนี้ก็คือพริก
อ่า
พริกเครือเนาะครับเนาะ
พริกเครือแต่ว่า
แต่ว่า
ใส่ปุ๋ยฉีดยา
แปลงนี้ใส่ปุ๋ย
อ่า
ฉีดยาเล่นระบบเคมีเนาะ
แม่น ระบบเคมีเต็มร้อย
ครับ โอ้ใบใบเพิ่นเริ่มกูดเนาะพ่อเนาะ
แม่น ขูด
ครับ
นี่นี่นี่ก็เป็นไวรัสนี่
ใบกูดใบจังเขา
อ่า ตัวนี้ไวรัสอีก
เป็นไวรัสนะครับพี่น้องเนี่ย
อ่า
เริ่มเป็นไวรัสแต่ว่าพอเราจะเฮ็ดอยู่สองแบบเนาะพ่อเนาะ
แม่น ตัวนี้คือว่าเราสูตร สูตรเคมี
สูตรเคมี
เต็มที่
ครับ แบบเคมีครับบ่
ยาหยังดี ยาหยังดีก็
ครับ
จัดใส่
ตัวนี้ตัวใดร้านขายเพิ่นว่าดีๆก็จัดลงใส่
แม่นราคาบ่เกี่ยง
ครับ ราคาบ่เกี่ยงแต่ว่าก็กูด
แต่ว่าผลที่ได้รับก็
ครับ
ก็แบบนี้ล่ะพี่น้อง
กูดกำเขานะครับ พี่น้องเนาะ
อ่า นี่นี่
อืม
คือฤดูมันบ่ให้แล้ว
ครับ
แม่นเรามีเงินซื้อยาซื้อปุ๋ยดีส่ำใดก็ ผลก็ที่ได้รับก็ออกมาแบบนี้
ครับคือช่วงนี้อากาศจะร้อนแห้ง
อ่า ร้อนแรงแล้วก็เชื้อโรคหลาย
ครับ เชื้อโรคมันหลายนะครับ พี่น้อง
อ่า พี่น้องสังเกตเบิ่งดีดีว่า
ก็จะกวดเกือบเกือบเบิดสุดต้นเนาะพ่อเนาะ
กูดธรรมดาบ่อันนี้นะคันไวรัสลงนี่คือจบ
ครับ อืมลักลักษณะจังสีบ่ครับเพิ่นไวรัส
ไวรัสนี่มันสิ แม่นแม่นไวรัส นี่นี่นี่จั่งซี้
ครับ อืม
ไวรัสลงแมง
ไวรัส
แมงไม้เจาะตัวนี้มาใส่ตัวนี้ก็ติด
ครับ โอ้มันจะลามไปเรื่อยๆ
ลามไปเรื่อยเรื่อยคือจบ
โอ้คันเพิ่นคันต้นนึงได้เป็นแล้ว
จบทั้งแปลง แม่น เพราะว่าเป็นหน้าฝนก็เป็น แต่ว่าแมงไม้บ่หลาย
ครับ
มัน มันพาหะมันบ่หลาย
อืม
บ่ได้นำมาหาต้น ต้นนี้
ครับ
นี่คือ แม่นเรามีเงินซื้อยาซื้อปุ๋ยส่ำใดก็ ผลลัพธ์ออกมาก็ทรงนี้ล่ะพี่น้อง
ครับ
คือฤดูมันบ่ให้
ฤดูมันบ่ให้เนาะครับเนาะเป็นช่วงที่ปลูกยากที่สุดแหละครับพี่น้องนี่
อ่า คันไผปลูกได้ไปออกพฤษภามิถุนามันสิได้โลละร้อยเลยนะ
ราคาดี
แม่น มันก็เลย
โอ้
เป็นที่
ครับ
คนก็อยากลองนะ
บ่พอจะปลูกยาวไปพุ่นเนาะแต่ว่าก็ก็ติดโรคเกือบเบิดเนาะ
แม่น คือเราเฮ็ดเปรียบเทียบเบิ่งเพราะว่าแปลงที่เราเฮ็ดบ่ฉีดเคมีนั่นหลายกว่านี้
ครับ อืม
ยาวเป็นสองร้อยเมตรพู้นล่ะ
ครับ
ตัวนี้ คือเฮ็ดให้เห็นว่า
ตัวนี้คือใช้เคมีนะครับพี่น้อง
อ่า
เราไปเบิ่งภาพพี่น้องไปเบิ่งตัวตัวที่ใส่ร่องแต่น้ำหมักบ่พอเนาะ
แม่นแม่นใส่น้ำหมัก
ครับ
ร่มเป็นเงาเพิ่นนี่
อ๋อ ปลูกแซมไปนำบักถั่วเลยเด้อครับพี่น้องนี่
อ่า แล้วก็บ่ฉีดยาที่น้ำหมักปุ๋ยกับน้ำหอยเชอรี่แหน่ น้ำหมักอิหยังแหน่ล่ะ
ครับ ตัวนี้จะใช้แต่น้ำหมัก
น้ำหมัก แม่น เทิงฉีดเทิง
ทั้งฉีดทั้งราด
ราด เทิงกินเทิงอาบน่ะคันแม่นผู้อยู่
ครับ สิบ่ใช้เคมี
บ่ใช้เลย
ครับ อืม
อ่า
ทดลองแบบบ่ใช้เคมีนะครับพี่น้องนี่
อ่า มันอยู่ได้นี่นี่เห็นใบมันบ่นี่
ครับ ใบงามเนาะครับพ่อเนาะ
แม่น
ต่างกันกับตัวที่ใช้เคมี
อ่า มันสิ
ตรงนั้นครับ
คือนอกจากอากาศร้อนแล้วมาถูกเคมีร้อนร้อนเนาะ
ครับ
ปุ๋ยก็ร้อน ยาก็ร้อน
ครับ
แมงไม้ก็หลาย คือเราลองเบิ่งสูตรนี้เบิ่ง อาศัยร่มบักถั่ว
ครับ
แต่ว่าแปลงที่เราปลูกไว้ประมาณสองร้อยเมตรกว่ากว่าน่ะ อยู่เทิงหัวนาเนาะ
ครับ
อีกจักหนึ่งสิพาไปเบิ่งอยู่ว่ามัน แต่ว่าบักถั่วนี่มันงามหั้นล่ะ
อืม
แต่ว่าตัวนี้กำลังอันนี้ กำลังส่ำนี้
ครับ
จั่งว่ามันสิไปรอดส่ำใด เราสิได้คุยว่า เออ บ่มีเคมีมันอยู่ได้จั่งว่าทดลองเบิ่ง
ครับ
บ่น้อยเดะทดลองอยู่หั้น แต่ว่าแบบนั้นรู้สึกว่าไปบ่ได้ล่ะ
ไปไปบ่ได้
แบบเคมีอ่า
ครับ
อ่า ตัวนี้ลองเบิ่ง
เทิงเทิงอากาศร้อนเทิงแมงหลาย
อ่า ก็สิอยากลองคือราคามันดี
ครับ
พฤษภา มิถุนา กรกฎา ราคามันดีแรง
ครับ
เพราะว่าคนเฮ็ดบ่ได้
เราใช้ระบบอินทรีย์นี่มันจะสร้างภูมิให้ ให้พืชเราแข็งแรงแม่นบ่ครับ
แม่น มันสิ มัน มันสิมีสารอาหารแล้วก็จุลินทรีย์ที่
อืม
ที่มัน มัน
ครับ
สร้างภูมิอยู่นี่ล่ะ
มันจะสร้างภูมิไปในตัวนำ
ก็คิดว่านะ คำตอบมันก็คือผลสำเร็จรุ่นนี้ล่ะอีกจักื
ครับ อ ม
เดือนกว่ากว่าจั่งมาติดตามไปเบิ่ง
ครับ สิพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง
อ่า แต่ละตัวนี่สิมี ตัวนี้เป็น เป็น เป็นร่มให้นะ
อืม อาศัยถั่วเป็นร่ม
อ่า เป็นร่มแล้วก็
เป็นเงา
แล้วก็ถ่ายทอดอิหยังนำราก จุลินทรีย์นำรากให้กันนะ
ครับ
แล้วก็บ่ใช้ปุ๋ย
ครับ
บ่ใช้เคมี คือบ่ทันคุยว่าได้ผลเลยพี่น้อง
ครับ
ก็ลองเบิ่ง
แต่ว่าเห็น เห็น เห็นข้อแตกต่างแล้ว
อ่าเห็นเห็น เห็นเห็น เห็นเห็นข้อแตกต่างแล้วเริ่มยกแรกก็เริ่มเห็นอันนี้
ครับ
แต่ว่านี่ก็ ก็รู้สึกว่าสิไปได้ดีคือกันนี่
ครับ
ราดแต่น้ำหมักเลยพี่น้อง
อืม เอาแต่น้ำหมักอย่างเดียว
ครับ น้ำหมักหอย น้ำหมักไอ้
ครับ
กล้วยนะ หน่อกล้วย จุลินทรีย์หน่อกล้วยน้ำหมักหอย
ครับ
เพราะว่าเราเฮ็ดได้ไว้หลายพอสมควร
มัน เราเฮ็ด เราเฮ็ดแบบ แบบไอ้อินทรีย์มันก็ปลอดภัยทั้งผู้กินเนาะ
ครับก็เห็นผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนน่ะพี่น้อง
ครับ
บ่แม่นว่าต้นตำรับดอก ผู้เพิ่นเฮ็ดสำเร็จมา เราก็ลอง
ก็
ลองย่างนำก้นเพิ่นเบิ่ง
ลองนำเพิ่นเบิ่ง
แม่น มันก็ดีอีหลี
ครับ
มันอาจสิเป็นทางเลือกของเราอีกก็ได้ หลังจากเราสู้กับเคมีเนาะ
อืม ครับ
สู้ไปสู้มาเงินในกระเป๋าเบิดพี่น้อง แรงก็สิเบิด
<laughs> เทิงเสื่อมเทิงเสื่อมสุขภาพเนาะเทิงเสื่อมเงิน
เออ แม่นเสื่อมเงินในกระ เสื่อมเงินในกระเป๋าอีก
เนอะ
ถ้ามันสำเร็จพี่น้องเอ้ยท่าเบิ่งตัวนี้เราสิทดลองไปให้เบิ่งว่าบ่มีเคมีนี่มันสิอยู่ได้บ่
<laughs> ครับ ครับ
แต่พ่อแต่แม่เราก็คือจั่งพอได้กินอยู่เนาะ
เนาะครับ
อ่า
อืม
เราย้อนรอยย้อนย้อนอดีตเบิ่ง
ครับ
หลังจากไปสุดสุดแล้ว ย้อนหาความเก่าความหลังในอดีต
ครับ
นะพี่น้องจั่งคอยติดตามกันเนาะ
ครับจังค่อยเบิ่งนะครับพี่น้อง
อ่าๆ ตัวนี้กำลังเริ่มต้น
ครับ ทางปุ่นก็จะเป็นบวบเนาะพ่อเนาะ
อ่า ตัวนั้นต้นนั้นบ่ต้องพูดถึงดอกเคมี
โอ้กำลังงามเนาะ
บ่ได้ใกล้ดอก เพิ่นเพิ่นเก่งอยู่
ครับ ตัวนี้มันจะมันจะทนโรคกว่ากัน
แม่นแม่นบ่มีหยังกินเพิ่นได้นะ
มัน โอ้
บ่อยาก
เฮ็ดเป็นซุ้มย่างงามนะครับ พี่น้องนี่
อ่า มันสิบ่แซ่บหรือจั่งใดนี่ล่ะ
โค้งไปพุ่น อืม
<laughs>
<laughs> ครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมเนาะครับเนาะบ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ผมบ่าวเฉียดครับคุณพ่อผมเฉิดเนาะก็ขอลานะครับ
ครับครับ
พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ